วัสดีครับพี่เกียกและพี่ไก่นะครับก็มีอีกประเด็นหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเรื่องวางแผนภาษีสิ้นปีแล้วกันเนาะ คือบางคนอาจจะได้ เรื่องเงินปันผลมานะครับแล้ว ก็บางบางคนก็ปล่อยทิ้งเลยไม่เคยเอามาร่วมยื่นนะครับเดี๋ยววันนี้เราลองมา ลองคำนวณกันดีกว่าว่าระหว่างรวมกับไม่รวมเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง นะครับเราควรเริ่มเริ่มได้เลยครับ
อันนี้ก็คือเกี่ยวกับเงินปันผล ทีนี้ให้ทำความเข้าใจก่อนว่าเงินปันผลที่ได้รับจากนิติบุคคลเนี่ยก็คือเงินปันผลที่ได้รับจากบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย ถ้าตั้งขึ้นโดยกฎหมายต่างประเทศหรือเป็นบริษัทต่างประเทศ ไม่ได้นะคะไม่ได้สิทธิ์ แล้วก็ อันเนี้ยจะใช้ได้ทั้งบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์และบริษัททั่วๆไปก็ใช้ได้ ที่มาดูว่าตัวอย่างให้ดูตัวอย่างแรกตัวอย่างแรกเนี่ยมีเงินได้เป็นประเภท เงินเดือนรวมโบนัสเนี่ย หนึ่งล้านบาทต่อปีแล้วก็หักค่าใช้จ่ายหนึ่งแสนก็เงินได้สุทธิก่อนหลังหักค่าใช้จ่ายอยู่ที่ เก้าแสน พอหักลดหย่อนมาเนี่ยใช้สิทธิ์ลดหย่อนไปสามแสนมีเงินได้สุทธิอยู่ที่ห้าแสนเก้า ห้าแสนเก้าเท่ากับเสียภาษีอยู่ที่สี่หมื่นหนึ่ง
อืม
ทีนี้มาดูว่าถ้าถ้าเกิดว่ามา มีเงินปันผลเราจะเป็นยังไงถ้ามีปันผลอยู่ที่แสนหนึ่งเราต้องมีเครดิตเงินปันผลก่อนเครดิตเงินปันผลเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ง่ายเวลาหยอดเข้าไปเนี่ยมันก็จะคำนวณให้หมดหรือว่าเราสามารถโหลดได้จาก Portal Investment Portal โหลดเข้ามาได้เลยนะมันก็จะรวมให้ อ่ะอันนี้ตัวอย่างเนี่ยถ้าเกิดมีเงินปันผลอยู่ที่หนึ่งแสนเราก็ต้องดึง เครดิตเงินปันผลสองหมื่น ห้ารวมเป็นหนึ่งแสนสองหมื่นห้าเอาหนึ่งแสนสองหมื่นห้ามารวมกับเก้าเก้าแสน ก็คือถ้าเรามีเงินได้กี่ประเภทก็แล้วแต่ แต่ละประเภทที่หักค่าใช้จ่ายต้องหักค่าใช้จ่ายเสร็จก่อนแล้วค่อยจับมารวมอย่างเงี้ยจะเข้าใจง่าย
ครับ
มารวมกันแล้วเนี่ยมีเงินได้สองประเภทเนี่ยรวมกันก็คือหนึ่งล้านสองหมื่นห้าหักค่าลดหย่อนเท่าเดิมก็คือสามแสน เงินได้สุทธิจะเพิ่มขึ้นเป็นเจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่ง
ครับ
เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งภาษีเสียเพิ่มขึ้นก็คือฐานภาษีอยู่ที่กลายเป็นอยู่ที่ห้าหมื่นเก้าจากสี่หมื่นหนึ่งเป็นห้าหมื่นเก้าแต่เราสามารถที่จะใช้ หักหน้าที่จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเงินปันผลที่ได้รับ หนึ่งแสน หัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งหมื่น สามารถเอามาหักออกได้ แล้วก็เครดิตเงินปันผล อันนี้เป็นภาษีที่นิติบุคคล หักจ่ายสรรพากรไปแล้วดึงกลับคืนมาได้ก็คือ สองหมื่นห้าพัน รวมแล้วเนี่ยเท่ากับว่า แบบที่หนึ่งเนี่ยเคสที่หนึ่งเนี่ยถ้าเอามารวมยื่นเขาจะได้เงินคืน หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาท อันนี้คือตัวอย่างแรก นี่มาดูตัวอย่าง
ยังไงอะครับได้ได้เงินคืนหนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ อ๋อเสียภาษีน้อยลงเหรอ
เสียภาษีน้อยลง
อ่าเสียภาษีน้อยลง
อืม
หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบอันนี้ในกรณีที่เอาเงินปันผลมารวมนะครับ
ใช่
ครับ
ทีนี้มาดูแบบที่แบบตัวอย่างที่สองตัวอย่างที่สองเนี่ยเขามีรายได้ประเภท เงินเดือนรวมกับโบนัสสองล้านสี่แสนหนึ่ง หักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยแล้วก็มาหักลดหย่อนสามแสนสี่พัน ก็คือเขาจะมีเงินได้สุทธิอยู่ที่สองล้าน คำนวณภาษีเขาจะเสียภาษีอยู่ที่สามแสนหกหมื่นห้า
ครับ ครับ
เคสนี้ถ้าเกิดเอาลองลองมายื่นรวม มีเงินปันผลอยู่ที่หนึ่งแสนแล้วก็บวกกับเครดิตปันผลอยู่ที่สองหมื่นห้าเท่ากับหนึ่งแสนสองหมื่นห้ารวมแล้วก็คือเอาสองสองแสนสามหมื่นหนึ่งที่เป็นเงินได้ปกติที่เขา มีรายได้ประจำเนี่ย หักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยเอามารวมกันก็กลายเป็นสองล้านสองล้านสี่แสนเอาสองล้านสี่แสนมาหัก ลดหย่อนอยู่ที่สามแสนก็กลายเป็นสองล้านหนึ่งแสนสาม เคสนี้ก็คือต้องจ่ายเพิ่ม หมายความว่า
เสียภาษีมากกว่าการไม่รวม
เดิมเขา ภาษีมากกว่าใช่อันนี้ภาษีมากกว่าไม่รวมงั้นอันนี้เราต้องงั้นเนี่ยโดยอันนี้เท่ากับเสียเคสนี้ต้องเสียภาษีเพิ่มอีกสองพันห้า จ่ายภาษีเพิ่มอีกสองพันห้าเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะรู้ว่าควรจะรวมไม่รวมต้องคำนวณเทียบ แต่มันก็คุ้มค่าจะเทียบใช่ไหมถ้าได้เงินคืนอีกหมื่นหนึ่ง
อ่าโอเคอย่างเคสแรกก็ได้
อ่า
ได้เพิ่มเยอะนะ
ได้เพิ่มหมื่นหก
จากสี่หมื่นหนึ่งเหลือสองหมื่นกว่า
อืม
ก็คือว่าเสียภาษีน้อยลงไปเยอะมากแต่เคสเนี้ย
ใช่
ก็คือเขาเสียภาษีเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือ
อืม
ไม่ต้องเอามารวมคำนวณ อันนี้คือหลักการของของทางสรรพากรก็คือพวกเงินปันผลเนี่ยก็คือสามารถเอามารวมก็ได้ไม่รวมก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้ารวมก็คือต้องรวมทั้งหมดถ้าไม่รวมก็คือต้องไม่รวมทั้งหมด และพี่ไก่พี่ไก่มีอะไรเสริมไหมเมื่อกี้เห็นเห็นคุยก่อนก่อนเข้าคลิป
ใช่
ครับจริงๆตั้งแต่ปีหกสองเป็นต้นมาคำว่าปันผลนะครับไม่ใช่เฉพาะหุ้นรวมไปถึงกองทุนด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นคือถ้ามารวมหุ้นเข้าไปปุ๊บแล้วเรามีปันผลกองทุนต้องปันผลกองทุนมารวมเป็นรายได้ของเราเพราะฉะนั้นอาจจะต้องคำนวณคืนอีกครั้งหนึ่งว่าแบบแค่ทีแรกเราดูแค่เครดิตอย่างเดียวว่าได้เครดิตเยอะไหมกี่เปอร์เซ็นต์เนี้ยแต่ถ้าไปรวมปันผลของกองทุนด้วยมันอาจจะทำให้แบบ
อ๋อ
ทีแรกคิดว่าจะคุ้มอาจจะไม่คุ้มภาษีก็ได้นะครับ
อ่าเพราะว่ากองทุนไม่มีเครดิตภาษี
ใช่
กองทุนมีแค่หักหน้าที่จ่ายเท่านั้น นะครับ ก็คือว่าอย่างนี้คือถ้าคนที่ถือทั้งกองทุนที่มีเงินปันผล และได้เงินปันผลจากหุ้นซึ่งหุ้นนี้อยู่ในตลาดหรือไม่อยู่ในตลาดก็ได้ใช่ไหมครับตลาดหลักทรัพย์
ใช่ครับ
เนาะ ก็คืออันเนี้ยถ้ารวมก็คือต้องรวมทั้งหมดถ้าไม่รวมก็คือไม่รวมทั้งหมดแล้วก็ลองมาเทียบดูว่าแบบไหนที่เสียภาษีมากกว่ากัน เอ้ยแบบไหนที่เสียภาษีน้อยกว่ากันเราก็เลือกแบบนั้นใช่ไหมครับ
อ่า
อืม
โอเค
ใช่ครับ
อ่า
เดี๋ยวพี่เกียรติครับงั้นอาจจะกลับไปตัวอย่างแรกแล้วเราทวนกันอีกทีหนึ่งเนาะตรงคำนวณ อ่ะ ปุ๊บขึ้นไปตรงด้านบนใช่ไหมครับตรงนี้ก็คือหนึ่งแสนนี่ก็คือเป็นเงินปันผลที่เราได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วสองหมื่นห้าก็คือเครดิตปันผล
ค่ะ ใช่
อันนี้ก็คือเราต้องเครดิตปันผลมารวมเป็นรายได้ด้วยซึ่งในในแบบที่เราได้มาเขาจะแจ้งเราอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเรามีเครดิตปันผลเท่าไหร่
อืม
อ่าก็คือตอนนี้มารวมเป็นรายได้ของเรา อีกเป็นอีกหนึ่งประเภทขึ้นมาเป็นสี่สิบวงเล็บสี่ แล้วเราก็ตรงนี้
เครดิตภาษี เครดิตภาษีเหมือนเขาไม่ได้แจ้งนะพี่แต่ในหนังสือคนคนที่รับปันผลเนี่ยลองดูนะครับ หนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายอ่ะที่เราได้จาก ที่เราได้จากถ้าถือหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ก็ได้จากเขาเรียกอะไรนะพี่บริษัทรับฝากอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม
ที เอส ดีอ่ะ
ที เอส ดี
เออที่เราได้มาเนี่ย
ที เอส ดี อืม
เขาจะบอกเลยว่า เงินปันผลน่ะจ่ายจาก กำไรที่เสียภาษีนิติบุคคลไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ โดยปกติมันก็จะมียี่สิบแต่บางบริษัทที่เขาได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีก็อาจจะไม่เสียเลย
อืม
เพราะฉะนั้นบริษัทที่ไม่เสียเลยก็จะไม่มีเครดิตภาษีเงินปันผลนะครับ
ครับ
โอเคครับ
แล้วก็บางบริษัทที่เขาได้ บี โอ ไอ บางทีก็ได้แบบภาษีเขาน้อยอะนะเขาจ่ายภาษีน้อย
เขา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 
อาจจะเหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
ใช่บางบริษัทเขามีธุรกิจที่ได้
อืม
บี โอ ไอ คำว่า บี โอ ไอ นี่คือไม่เสียภาษีนะครับ
อืม
ส่งเสริมเรื่องการลงทุนและธุรกิจที่ไม่ได้ บี โอ ไอ แต่เวลาเขาจ่ายปันผลนะเขาจ่ายจากทั้งสองธุรกิจนี้เลย
ฐาน อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะแยกบรรทัดมาในหนังสือห้าสิบทวีอะเขาจะแยกมาว่า กำไรจำนวนเท่านี้เสียจาก ธุรกิจ บี โอ ไอ ไม่เสียภาษีเลยกับเสียภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนเท่านี้บาท เพราะฉะนั้นไปดูที่หนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายนะครับว่าเป็นยังไง ครับ
เราก็รวมมาตรงช่องเครดิตปันผลเอามาใส่ตัวนี้ก็คือเอาตัวปันผลที่ได้บวกเครดิตปันผลเข้ามาเป็นรายได้ของเราก่อน
ครับ
แล้วพอเราก็คำนวณภาษีอื่นเหมือนเดิมเลยแต่ตอนสุดท้ายใช่ไหมครับพี่ที่มันมีต่าง อีกหน้าหนึ่งนะครับพี่ ปุ๊บอ่าก็คือทีแรกอ่ะบรรทัดแรกเรารวมมามันเหมือนจะเยอะใช่ไหมครับได้ห้าหมื่นเก้าเทียบกับสี่หมื่นหนึ่ง แต่เราสามารถเอาที่เราเสียไปแล้วก็คือภาษีที่จ่ายอันแรกเลยที่เขาหัก ตอนเราได้ปันผลจากหุ้นนะสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เอาบวกกลับเข้ามา แล้วก็เครดิตปันผลที่เราเอาไปบวกเป็นรายได้เมื่อกี้เรามาหักออกตรงนี้อีกทีหนึ่ง อันนี้จะเป็นภาษีจริงๆที่เราจะเสียเห็นอย่างตัวอย่างนี้ก็คือจะน้อยกว่าเนาะ
ครับ
จากที่แรกคำนวณห้าหมื่นเก้าแล้วเอาสองตัวนี้เข้ามาหักออกอีกทีหนึ่งก็จะเหลือเสียแค่สองหมื่นสี่เจ็ดร้อยห้าสิบ
ครับ
ถ้าเทียบกับว่าเราไม่รวมก็คือเรา เสียสี่หมื่นหนึ่งก็คือเราประหยัดไปได้หมื่นหกสองพันห้าสองร้อยห้าสิบ
ครับ
อันนี้ก็ต้องลองคำนวณดูถ้าตัวอย่างที่สองที่เมื่อกี้พี่เก๋ให้ดูก็คือรวมแล้วมันเสียเยอะขึ้น อันนี้คือข้อถ้าเป็นข้อสังเกตก็คือถ้ารายได้ เยอะๆใช่ไหมครับฐานภาษีประมาณเท่าไหร่อะครับที่แบบรวมแล้วน่าจะเยอะขึ้น
ฐานภาษีเท่าไหร่ใช่ป่ะ
สามสิบ
ใช่
ฐานภาษีใช่ป่ะฐานภาษีเดิมใช่ไหมรายได้เดิมปกติที่ก่อนรวมใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือ ตัวอย่างเนี้ยฐานภาษีสุดท้ายเขายี่สิบห้า
อืม
ยี่สิบห้าพอมารวมปุ๊บกลายเป็นโดดมาสามสิบ
อ่าโอเคครับ
อืม ก็เลยต้องจ่ายเพิ่ม
อ่าก็คือข้อสังเกตเนาะก็คือถ้าเรารวมแล้วมันเกินมาสามสิบเนี่ยมันน่าจะต้องจ่ายเพิ่มแล้ว อาจจะต้องลองคำนวณตัวนี้ดูเทียบกันดูนะครับ
ก็หลักๆคือคำนวณทั้งสองแบบอะครับ
อืม ต้องคำนวณเพราะว่าแต่
คำนวณทั้งสองแบบอะแบบที่รวมเงินปันผลกับไม่รวมเงินปันผล
ใช่ ต้องเทียบ
และดูว่าแบบไหนจ่ายภาษีน้อยกว่าสามารถใช้แบบนั้นได้เลยอันนี้กฎหมายเปิดนะครับไม่ใช่เป็นการหลบเลี่ยงภาษีนะ
อืม อืม
ครับ
กฎหมายเขาเปิดให้ว่าเราจะรวมหรือไม่รวมก็ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการคิดภาษีก็มีผลที่ทำให้เราเสียภาษีมากขึ้นหรือว่าน้อยลงนะครับ
อืม เป็นอย่างที่เมื่อกี้ไก่บอกว่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองใช่ป่ะที่กฎหมายมีการเปลี่ยนว่าถ้าเงินปันผล ถ้าเราจะมายื่นยื่นภาษี คือมารวมยื่น สำหรับเงินปันผลหุ้นน่ะก็ต้องเอาไอ้เงินปันผลของกองทุนมารวมด้วยของกองทุนเนี่ยคนละโครงสร้างกับบริษัทนะคะเพราะฉะนั้นของของเงินปันผลเนี่ย ไม่ไม่สามารถคำนวณแบบเครดิตแบบนี้ได้ก็คือต้องดึงมาตรงๆเลย ดึงมาตรงๆเลย
อืมได้เฉพาะหักหน้าที่จ่ายอย่างเดียว
ใช่ได้หักได้จ่ายอย่างเดียว แล้วก็ ทีเนี้ยเพื่อ เพื่อเพื่อที่จะถ้าเกิดว่าไม่มีความจำเป็นต้องต้องมีเงินจ่ายออกมารายเดือนเนาะหรือว่าจ่ายมารายปีแล้วแต่ที่จะผลตอบแทนจาก จากกองทุนรวมอ่ะเราก็เลือกลงทุนแบบ ไม่จ่ายเงินปันผลก็ดีนะเงินจะได้โตมาถึงตามเป้าหมายของเราที่ต้องการ
อืมครับ
อ่าก็จะได้ก็จะได้แบบ จะได้แบบลดลดลดการที่จะ
รับภาษี
เออเรื่องภาษีตรงนี้อ่าอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่ง
โอเคครับ
ทีนี้
ก็ได้ประโยชน์ตรงอ่าโอเคนี่ตรงนี้สามารถดูได้แล้วครับ
ใช่ มันมันจะสะดวกแล้วเดี๋ยวนี้แต่ก่อนอ่ะจะต้องเราต้องเอาไอ้หักหน้าที่จ่ายที่ได้จาก ที เอส ดี อ่ะเอามารวมไปคือมาคีย์ Excel อ่ะแล้วก็ไล่เลยว่าภาษีเท่าไหร่แล้วก็มาคำนวณเองเดี๋ยวนี้ง่ายก็คือเราสามารถโหลดได้เลยเข้าที่ เข้าที่เนี่ยสามารถโหลดได้เป็นไฟล์แล้วก็โดดขึ้นไปเนี่ยมันก็รวมให้เลย
เออ พี่แล้วถ้าหนังสือรับรองที่ได้จากตลาดหลักทรัพย์ไปเนี่ยหายล่ะ
เนี่ยครับก็คือโหลดตรงนี้ได้เลย
เหรอ
อ่า
ในหน้าเว็บเมนูแรกอ่ะ
อ๋อเขาสามารถเข้ามาโหลดตรงนี้ได้เลย
ใช่
เฮ้ยสมัยก่อนผมหายประจำเลยนะเพราะว่าบางทีได้มาตอนต้นปีอ่ะแล้วกว่าจะคิดอีกทีมาสิ้นปีอย่างเงี้ย แล้วเราก็ลืมไปแล้วว่าเราเก็บไว้
อ่า
หนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยตรงนี้หัก
ไหนอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
หน้าที่จ่ายโหลดตรงนี้ได้
อืมอ่าโอเคนี่เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ อันนี้คือเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์เนาะ
แล้วก็จะมี อ่าเรา search คำว่า Investor Portal นะครับก็จะเข้ามา
นี่ search ตรงนี้ Investor Portal โอเคครับ
ครับก็จะมีขอหนังสือรับรองได้ในอันแรกที่เราบอกว่าอยากจะได้หรือ
อืม
e-filing เนี่ยคือเราทำเป็นไฟล์สำหรับไปยื่นเข้าสรรพากรเลยไม่ต้องไปกรอกเองก็ได้ แล้วก็แต่ถ้าเราอยากไปคำนวณเองก็คือเป็นเมนูที่สามนะครับเราดาวน์โหลดเป็นไฟล์
อืม
Excel ไปลองเทียบคำนวณดูเองก่อน
อ๋อนี่
ครับ
มีบริการแล้วว่าเราสามารถดาวน์โหลดไปได้ โอเคครับ ครบถ้วนนะครับ
ครับ
โอเคก็ ได้ประโยชน์สำหรับคนที่มีเงินปันผล ทั้งหุ้นและทั้งกองทุนคำนวณดีๆนะครับเอาไปรวมกับเอากับไม่เอาไปรวมบางครั้งมันเสียภาษีมากน้อยต่างกันนะครับก็สามารถใช้เป็นวิธีการได้และเหมือนเดิมนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือสิ่งที่เรา ให้ข้อมูลอาจจะไม่ครบถ้วน นะครับสามารถสอบถามมาได้ แอดไลน์สอบถามเข้ามาได้จะมี คิว อาร์ Code หลังคลิปนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับเดี๋ยวจะมีพี่เกียรติกับพี่ไก่มาคอยตอบ นะครับโอเควันนี้ได้ประโยชน์อย่างมากครับขอบคุณมากครับพี่เกียรติและพี่ไก่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า